วันนี้เราคุยเรื่องของหนี้ครัวเรือนกันเยอะนะครับ เราก็เลยไปคุยกับนักวางแผนการเงินครับว่าถ้าหากใครยังพอมีความสามารถในการแก้ไขปัญหาหนี้ได้เนี่ยมีคำแนะนำหรือไม่อย่างไรมีวิธีการอย่างไรบ้างนะครับ ลองไปติดตามดูนะฮะ
เชิญค่ะ
เมื่อไหร่ก็ตามเรามีหนี้ในระดับที่เขาคิดดอกเบี้ยเราสูงเนี่ยเรื่องลงทุนขอให้ตัดทิ้ง ไม่ต้องทำนะคุณต้องเคลียร์หนี้ดอกเบี้ยสูงออกก่อนเราเราต้องยอมรับว่าปัจจุบันตอนนี้เนี่ย ประชาชนคนไทยเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมีปัญหาเรื่องหนี้ภาคครัวเรือนงั้นเนี่ยจุดเริ่มต้นจุดแรกเนี่ยก็คือต้องแก้ที่สาเหตุ root cause ก็คือเรื่องของการ บริหารความสมดุล นะในส่วนของตัวรายได้กับค่าใช้จ่ายนะและตอนนี้ค่าใช้จ่ายเนี่ยมันเพิ่มสูงขึ้นเนื่องจากภาระหนี้ที่ที่เราเรียกว่าติดหนี้อยู่นะครับแก้หนี้ไม่ออกนะครับมันก็จะพัวพันขึ้นเรื่อยๆ สำหรับคนที่เป็นหนี้อยู่เนี่ยก็คือเราต้องกลับมาดูเรื่องของการบริหารจัดการหนี้สินซะก่อนนะครับเพราะฉะนั้นจุดอันดับแรกเลยคือต้องลิสต์มาทั้งหมด ว่าเรามีหนี้สินเนี่ย กี่รายการ นะแล้วหนี้แต่ละรายการเนี่ยมีการคิดอัตราดอกเบี้ยแบบไหนจุดแรกคือต้องเคลียร์หนี้ที่เขาคิดดอกเบี้ยเราสูงสุดเนี่ยออกไปจากชีวิตเราก่อน ต้องมีการ รีไฟแนนซ์ในส่วนของหนี้ที่ เรียกว่าเขาคิดดอกเบี้ยเราต่ำเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราทำก็คือเราอาจจะต้องใช้ตัวหนี้หนี้ที่มีดอกเบี้ยเงินกู้ต่ำๆเนี่ยอย่างเช่น หนี้ อสังหาริมทรัพย์ เป็นกู้บ้านกู้คอนโดแบบนี้นะครับเราสามารถรีไฟแนนซ์นะครับแล้ววงเงินเนี่ยก็ต้องหาสถาบันการเงิน ที่เขามีวงเงินที่สามารถเพิ่มระดับวงเงินได้นะครับหรือกรณีกรณีหนึ่งก็คือถ้าเพิ่มวงเงินได้เนี่ยเอาวงเงินที่ตรงตรงส่วนเพิ่มนี้เนี่ยไปเคลียร์หนี้ดอกเบี้ยสูงซะ วิธีที่สองคือให้ยืดหนี้ ยืดหนี้ที่เป็นหนี้บ้านหนี้คอนโดหลายหลายสถาบันการเงินเดี๋ยวนี้ให้ยืดออกไปได้ยาวไกลกว่าตอนอายุหกสิบ ยืดเพื่ออะไรยืดเพื่อให้ภาระการผ่อน ของหนี้พวกนี้ในแต่ละเดือนมันน้อย สมมุติเราเคยผ่อนอยู่เดือนละ หมื่นห้าพัน มันก็อาจจะเหลืออยู่สัก หมื่นสอง หมื่นหนึ่ง ไอ้ส่วนที่มันที่มันผ่อนภาระเบาบางเนี่ยเอาพวกนี้ไปปลดพวกนั้นให้หมด ก็อย่าไปก่อหนี้เพิ่ม คำว่าอย่าไปก่อหนี้เพิ่มคือหนี้ที่ไม่มีประโยชน์คำว่าไม่มีประโยชน์ก็หมายความว่าเป็นหนี้ที่ไม่ไม่ผูกพันกับการหารายได้ของเรา คือเราจะเป็นหนี้ก็ต่อเมื่อ เอ่อสิ่งที่เราไปจัดหามาด้วยเงินกู้เนี่ยมันต้องสามารถไปสร้างรายได้ให้เราได้เพราะฉะนั้นเอ่อเคลียร์หนี้ บริหารหนี้ไม่ก่อหนี้ที่ไม่มีประโยชน์นะครับสร้างเงินออมเผื่อฉุกเฉินแล้วไปต่อเรื่องของ การลงทุน ก่อนที่เราจะเข้าไปสู่การลงทุนได้เนี่ยเราต้องมีเงินสำรองฉุกเฉินให้เพียงพอ ฉุกเฉินให้เพียงพอก็คือมันขึ้นอยู่กับอาชีพเรา ขึ้นอยู่กับ ช่องทางการหารายได้เรานะอาชีพเราเป็นแบบเงินเดือนสม่ำเสมอ เป็นอาชีพประจำมนุษย์เงินเดือนก็สำรองอย่างน้อยก็สามเดือนขึ้นไปอย่างเงี้ยก็เพียงพอสำหรับท่านที่มีอาชีพอิสระอย่างเงี้ยอาชีพรายได้ไม่แน่นอนอย่างเงี้ยต้อง มีการสำรองที่ไม่น้อยกว่าหกเดือน แล้วเสร็จถึงจะไปดูเรื่องของการลงทุน เพราะในส่วนของการลงทุนเหมือนที่ผมบอกอะพอร์ตการลงทุนเนี่ยเป็นสิ่งที่เราสร้างขึ้นมา พร้อมๆกับดูว่าถ้ารายได้เรามีการเสียภาษีเยอะเรื่องของการลงทุนเราก็ต้องจัดพอร์ตที่มันสามารถเอาไปลงทุนแล้วลดหย่อนภาษีได้อย่างในปีนี้เองเนี่ยก็จะมี อาร์ เอ็ม เอฟ นะครับแล้วก็มีไทย อี เอส จี ไทย อี เอส จี ก็ปรับเพิ่มจาก หนึ่งแสน เป็น สามแสน นะแต่ไม่ได้แปลว่าจะต้องเฉพาะคนที่มีเงินเยอะๆนะเพราะกองทุนเดี๋ยวนี้เนี่ยเราซื้อได้ตั้งแต่แบบ ห้าร้อย พันหนึ่งก็ลงทุนได้ ทุกช่วงชีวิตเนี่ยเราต้องมีการทำ protection plan ทั้งในส่วนของสินทรัพย์ทั้งในส่วนของหนี้สินและที่ละเลยไม่ได้เลยคือรายได้ของเรา รายได้ของเราก็คือ ขีดความสามารถในการหารายได้ใครมีช่วงชีวิตในการหารายได้ที่ยาวเมื่อไหร่ก็ตามเกิดเหตุแล้วเรา จากไปก่อนวัยอันควร เราต้องเช็คว่าคนที่อยู่รอบข้างเราเนี่ยเขาเดือดร้อนไหมถ้าเดือดร้อนอย่างเงี้ยมันมีความจำเป็นต้องทำประกันชีวิต แต่สิ่งสำคัญกว่าคือเกิดเหตุแล้วไม่ไป อยู่แต่ไม่สามารถทำงานได้หารายได้ได้แบบเนี้ยความสำคัญมันจะวิ่งไปที่การป้องกันเรื่องการทำประกันอุบัติเหตุทุพพลภาพ อย่างนี้พวกนี้จะเป็นเรื่องของหลักของ การวางแผนทางการเงินจนไปถึงช่วงที่แบบเกินอายุสี่สิบกว่าขึ้นไปเนี่ย ประกันชีวิตความสำคัญมันก็อาจจะลดลงความสำคัญของเรื่องของประกันสุขภาพมันจะมาเลยภาพทั้งหมดเนี่ยก็จะเป็น เรื่องของแผนในภาพรวมของเวลาใครก็ตามที่มาขอคำปรึกษากับ ซี เอฟ พี แต่ละสถานะแต่ละระดับรายได้แต่ละขีดความสามารถ ในการ จัดการสินทรัพย์แต่ละคนจะเป็นตัวแต่ละช่วงวัย จะเป็นตัวที่นักวางแผนการเงินจะนำเสนอแผนที่มีความแตกต่างกันท่านก็สามารถติดต่อเข้ามาที่สมาคมนะครับว่ามีความประสงค์ในเรื่องของอยากได้นักวางแผนทางการเงินและไป รับคำปรึกษาให้คำปรึกษานะครับในด้านอะไรนะครับหรือถ้าไม่รู้จริงๆก็สามารถเข้ามาร่วมกิจกรรมกับทางสมาคมที่เราจัด เรามีเวิร์กช็อปให้นะครับเรามี financial clinic ให้
ลองเอาแนวทางนี้ไปปรับใช้กันดูนะครับก็อยากจะให้ทุกท่านเคลียร์หนี้จัดการหนี้ของตนเองก็ได้
ค่ะ
จะได้เหลือเงินไว้ลงทุนนะครับ